Va por la izquierda con la mirada fija en el área. Vuela de cabeza. ¡Koller! ¡Qué gran jugada! ¡Se va solo! Salta.
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับผมทุกคนพบกับผมเช่นเคยนะครับ kaling กับรีวิวตามใจกูวันนี้เรามาดูปีกสายกระชากของ แชมป์โลกว้ายนะครับนั่นก็คือสิงห์บลูนะครับ Pedro Neto นะฮะแนวทางกันนะผมแนะนำอัพแบบนี้นะแล้วก็ใส่เป็น boost แบบ boost crossing ได้นะครับผมแล้วก็มาดูค่าพลังด้านในของเจ้าตัวเจ้าตัวจะเป็นปีกที่มีส่วนสูง 174 อายุ 25 นะครับถนัดเท้า ซ้ายเป็นหลักนะครับผมนะเล่นกับทีมชาติโปรตุเกสเล่นให้กับสโมสรอย่างเชลซีนะครับผมมาใน playstyle cross specialist สามารถเล่นได้ทั้งปีกซ้ายแล้วก็ปีกขวาเลยนะสำหรับปีกลายนี้เนาะแล้วก็ โออนะครับอยู่ที่ 98 นะครับ boost แล้ว 105 ค่าพลังด้านในสวยๆงามๆครับเด่นไปทางด้านบอลยาวนะครับความคล่องตัวนะครับแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างคือ speed ต้น kicking power นะครับใช้ 2 เท้าได้ high นะก็คือจะเปิดเท้าซ้ายเป็นหลักนะครับผม skill ที่ได้มาคือมีสับขาหลอกครับ double touch ครับ cut inside and turn sole control acceleration burst long range curler นะครับผมแล้วก็ through passing pinpoint crossing edge crossing แล้วก็ track back skill ที่ควรใส่เพิ่มเติมสำหรับผมคือ skill อย่างพวกแบบFighting Spirit นะครับผม One Touch Pass นะครับผมแล้วก็อาจจะใส่เป็นพวกจบสกอร์นะครับพวก Long Range Shooting อะไรพวกนี้เสริมเพิ่มเติมเข้าไปก็ได้นะหรือว่า Dribbling Shot หรือว่าใส่เป็นพวก Mark Side Turn เสริมเพิ่มเติมไปให้เจ้าตัวก็ได้อยู่ที่ว่าเราถนัดแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะครับผม นะตำแหน่งที่ผมเอาไปเล่นในการรีวิวจะเป็นตำแหน่งปีกต่ำด้านซ้ายนะครับก็เอาไว้โยนบอลให้พวกโคเลอร์แฮร์รี่เคนคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเดี๋ยวเราไปส่องฟอร์มดีกว่าว่า Pedro Neto คนนี้จะโหดจะตึงขนาดไหนเหมาะกับการตามล่ามากน้อยเพียงใดไปชมกันเลยครับผม มาเริ่มการรีวิว Pedro Neto ครับปีกสายจี๊ดเชลซีดูความเร็วดูความเร็วดูความเร็วหนีมา2หนีมา2เบียดไม่ลงแล้ว Pedro Neto งัสเข้ามาเรียบปุยลูกนี้เสียดายครับอาจจะไม่ได้เปิดแม่นมากนะบอกไว้ก่อนนะครับแต่ว่าอยู่ในเกณฑ์มันดีตรงที่มันเร็วนี่แหละนะครับดูแล้ว cross มาโคเลอร์โคกเรียบร้อยครับโอ้โหแต่ภาพรวมไม่ได้แย่นะการเปิดนะครับแต่ก็ไม่ได้แบบเท่าเดวิดแบ็คแฮมอะไรคาร์ลอสขนาดนั้นแต่ได้เรื่องความเร็วนะครับแล้วมีความคล่องแล้วก็ cross เข้ามาโคเลอร์โมงฮี เสียดายแล้วมาอีกแล้วครับ Pedro Neto cross ไปเสาสองอุ้ย เสียดายครับคือมันเร็วกระชากหลุดเป็นหลุดนะไปหนีเข้ามาเขาหนีมาความเร็วว่าไงเอากองหลังเขาไม่เข้าแบบนี้ก็คอสมาโคเลอร์เรียบร้อยครับโอ้โห มาอีกแล้วครับ Pedro Neto ชิงกับยานโคเลอร์เห็น Pedro Neto มีความเร็วไปแล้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 วไปรับไม่ขยับเข้ามาแล้วยังไงหยอดมาเบาๆโคแฮร์รี่เคนนึกว่าโคเลอร์โอ้โหเรียบร้อยครับ ช็อตนี้โคเลอร์เห็นช่องครับไหลมา Pedro Neto เอาโหบอลฉลับยังเข้าทาง Pedro Neto แล้ว Pedro Neto cross มาโคเลอร์โคกเอาเฮียโดนตัดจบไปก่อนเลย <laughs> น่าจะหม่งไม่โดนนะครับเมื่อกี้โอ้ภาพรวมก็ถือว่าดีครับสำหรับทางด้าน Pedro Neto นะก็ถือว่าเป็นปีกสายจี๊ดอีกหนึ่งตัวที่กระชากมาเปิดบอลได้ดีนะครับสำหรับใครที่แบบขาดปีกสายจี๊ดกระชากมาเปิดโหม่งผมแนะนำนะเดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันเลยดีกว่าครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Pedro Neto นะส่วนตัวผมว่าโอเคนะกระชากทีมีลุ้นตลอดเลยนะสำหรับผมว่ามันเป็น skill ที่โคตร combo กันนะนั่นก็คือ acceleration burst แล้วก็ edge crossing นะเวลาเรากระชากไปเปิดมันได้ผลตลอดเลยนะก็ถือว่าเป็นปีกอีกหนึ่งตัวครับที่น่าสนใจนะใครที่เป็นสาวกสิงห์บลูผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดหรือใครที่เป็นสายเปิดโหม่งขาดปีกซ้ายดีๆไว้คอยเปิดนะผมว่าสามารถเปิดทางด้าน Pedro Neto ไปก็ได้แต่ถ้าใครมีคาร์ลอสอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่จำเป็นก็ได้นะคาร์ลอสล่างบราซิลที่มันเป็นคอส specialist แต่ถ้าสมมติว่าเราเปิดมาได้ติดมาผมบอกเลยว่าไม่ขี้เหร่เลยนะครับมีความเร็วในการกระชากไปเปิดได้นะภาพรวมผมตัดเกรดอยู่ให้ที่ประมาณ 8.5 ถึง 9 เต็ม 10 เลยนะถ้านับแค่ในการมาเล่นของเจ้าตัวข้อเสียก็จะเป็นพวกแบบ มันไม่ได้แบบตัดเข้าในยิงคมๆได้อะไรขนาดนั้นแต่ภาพรวมก็อยู่ในเกณฑ์ดีแล้วกันนะครับสำหรับผมก็ตัวเล็กด้วยนะแบบรูปร่างลักษณะอะไรอย่างนี้นะก็ภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดีแล้วกันก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิว Pedro Neto ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดใจอย่าลืมกดแชร์ครับอยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรคอมเมนต์มาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับผม